ฮ่าฮ่าวันนี้มีคนอารมณ์ดี ก็วันนี้ผมจะได้เจอว่าที่คู่หมั้นแล้วครับนี่ไงมาแล้ว ใครอะป้าป้าพาใครมา นี่มันตุ๊กตาของผมนี่นะ โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอมีชีวิตจริงๆนะ พระเจ้าเธอกำลังปีนมาหาผมแล้ว โอ้ my god ผมควรจะทำยังไงเนี่ยป้าทำไมไม่บอกว่าจะพามาวันนี้ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยอะตายแล้วเธอจะประทับใจผมไหม นี่ผมควรจะต้อนรับเธอยังไง โอ้ตายแล้ว คุณว่าผมควรเดินไปหาเธอไหม หวัดดี หวัดดีฉันเอมี่ ผมชื่อยูโรนะ อ๋อเธอใช่ไหม ที่เขาพูดถึงกันอยู่สองสามวันก่อนน่ะ เธออยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอฮะ ฉันเพิ่งย้ายมาจากระยองอ่ะมีอะไรให้กินไหมหิวมากเลย ให้ตายสิเธอมาครั้งแรกเธอถามถึงเรื่องกินเลยอ่ะฮะว่าอะไรนะเปล่าเปล่าเปล่าไม่ไม่มีอะไร ที่นี่เขายังฮิตร้องเพลงนี้กันอยู่อีกแล้วเนี่ยที่นี่อยู่โน้นได้ยินทุกวันเลยอ่ะ มีการจุ๊บกันก่อนนอนด้วยนะคืนแรกนะเนี่ย Good night ที่รัก Good night ค่ะ ฉันนอนข้างนอกนะ ทนหน่อยนะที่รักพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ให้ตายสิเธอสวยจริงๆอ่ะ คุณขนสวยมากเลยนะเอมมี่คุณโอเคหรือเปล่า ไม่ฉันสบายมากเลยคุณไม่ต้องห่วงนะนี่ไงมีของเล่นเยอะแยะ ตายสิ ทำไมเธอไม่เขินอายผมเลยสักนิด ของเล่นชิ้นโปรดของผม เธอสวยทุกท่วงท่าจริงๆ เธอเข้ามาใกล้ผมมากเกินไปแล้ว ดูสิเธอไม่เขินอายผมเลยสักนิด เธอทำเหมือนกับว่านี่เป็นบ้านของเธอเองเธอใช้พื้นที่ของผมเธอเล่นของเล่นของผม ผมตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะเธอดูดีเกินไป เธอจะชอบผมบ้างไหมอ่ะ